อยากชวนเธอ มานะเออมาเรียนด้วยกัน สายอาชีพอาชีวสัมพันธ์ อยู่ด้วยกันฉันพี่น้อง อบอุ่นจริงใจ เป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว อยากให้น้องๆ มองถึงความก้าวหน้า สายอาชีพจะพัฒนา อนาคตให้สดใส มีกินมีใช้ มีเงินสร้างตัวไม่ต้องกลัวอดตาย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพประจำอำเภอแว้ง ครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพประจำอำเภอแว้ง ตั้งอยู่ที่บ้านเขา 30 ตำบลโละจูด อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส สำหรับศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอแว้ง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2552 ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่มีนโยบายในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการศึกษาด้านอาชีวศึกษาที่สะดวกและประหยัดค่าใช้จ่าย สนองนโยบายของรัฐบาลในการสร้างความใกล้ชิดระหว่างหน่วยงานภาครัฐกับประชาชน โดยมีวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโก-ลกเป็นหน่วยกำกับและติดตาม ทั้งนี้เมื่อปี 2561 สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้อนุมัติงบประมาณให้มีการก่อสร้างอาคารวิทยาบริการจนก่อสร้างแล้วเสร็จ ซึ่งจะใช้ในการเปิดฝึกอบรม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนและนักศึกษาที่เข้ามาใช้ในการเรียนการสอน ศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพประจำอำเภอแว้งเปิดการเรียนการสอนในสาขาวิชา ช่างไฟฟ้า ช่างยนต์ และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาทั้งหมดสำหรับปีการศึกษา 2565 จำนวน 104 คน มีจำนวนบุคลากรประจำศูนย์ 16 คน ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพสุไหงโก-ลก ว่าที่ร้อยตรี ธานี สีทอง ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมวิชาชีพอำเภอแว้ง นายกัสฟี่ ดอแม